ไหนๆก็สายัน สัญญา มาเจอมิตรรักแฟนเพลง ทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องกล่าวสวัสดีทักทายกันสักหน่อย
0 0
เฮ้ย ก็จะพูดก็อ้าหุบอ้าหุบอยู่เนี่ย
ทีเดียวพอ โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ
แล้วติดภาค
ทีเดียวซะจริงๆ
เขาด้วย ถามติดคุยติด
ตะปอกกันเลย
นั่งดูสบายเลย
อย่าว่าลูก FC สายันสัญญานะ เอาล่ะ ก็ กล่าวสวัสดี
นี่เดี๋ยวก็ตีนพลิกหรอก ทำไมไม่ใส่ให้มันดีๆล่ะ
อะไร ไม่สวัสดีแฟนเพลงลูก
สวัสดีว่ายันเช้าเลย
เป็นนักร้องที่มีมารยาท
กราบยันเช้า
มารยาทงามเข้าไว้ไปไหนใครก็รัก
แล้วจะเดินยังไงวะเนี่ย ยืนภาค
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านวันนี้ที่มาให้กำลังใจ
ไหวแม่ ไหวแม่ด้านขวาด้วย
สายันสัญญา สวัสดีคุณแม่ วันนี้ต้องขอโทษมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วย ที่มาให้กำลังใจสายันสัญญาซะพี่เป้าอาจจะขึ้นเวทีช้าไปสักหน่อยเพราะว่าไปเข้าห้องน้ำมา
อ๋อ เป็นไงบ้างครับ
วันนี้อากาศร้อนจะกินอะไรเนี่ยต้องระวังให้ดีต้องเช็คให้ดีนะไม่งั้นจะท้องเสียเหมือนสายัน
อ่าฮะ
ก็พอมาถึงปุ๊บก็รีบไปเข้าห้องน้ำเลยเห็นมีอยู่3ห้อง
เป็นไงบ้าง
เข้าไปห้องที่1เลย เข้าไปห้องนี้มีน้ำแต่ไม่มีขัน
โอ้โห
ไม่ได้เลยต้องรีบเปลี่ยนห้องเลย
ไม่ได้เลย
ดีนะยังไม่ปล่อยอ่ะ
เออ
เลยมาห้องที่2 พอห้องที่ 2มีขันแต่ไม่มีน้ำ
เป็นไงบ้าง
เกือบแล้ว
สวยจริง
เกือบหย่อนแล้วสิ เลยมาห้องที่3เลยห้องนี้ ดูแล้วโอ้ดีนะมีทั้งขัน มีทั้งน้ำ
ดีมาก
เลยนั่งเลย
เออ
อ้าว
ทำไม
ไม่มีประตู
ยังไงทีนี้
ก็เลยหลับตาขี้เลย
ทำไมไม่ไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะห้องสีฟ้ามีน้ำมีขัน
จริงเหรอ
มีประตูด้วย
โอ้ดีดีดี
ไม่มีอะไรเล่าให้ฟังเฉย
ก็
เดี๋ยวป้าแก้วโทรมา
เขาบอกว่าฝนไล่ตกมาแล้วเดี๋ยวจะเก็บของกันลำบาก ก็ ขอบคุณ แฟนเพลงที่ติดตามมาขอเพลงสายันน่ะ อยากฟังกันน่ะมาขอกันน่ะ
มันดีใจขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ ก็ดีใจอ่ะสายันดีใจมาก ที่ ยังไงก็ ฝากทุกคนนะ
เอ้ยเดี๋ยวมึงดูลูกมึงหน่อยดินะ หน้าลูกมึงจะไม่เป็นมนุษย์แล้วนะมันเป็นบุคลิกของเขาอ๋อ
ก็ คนเราอ่ะ จริงๆก็เวลาที่ มี เห็นไหมพูดปุ๊บลมมาปั๊บเลยเอางี้แล้วกันยัง
ลาลา
ต้องร้องเพลงสักหน่อย
ตัวเปียก
ขอบคุณแฟนๆทุกท่านเห็นไหมพุบพุบพับพับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วซะจริงๆเนี่ย ขอบคุณแฟนๆนี่ที่ขอเพลงเลยสายันเนี่ยมาขอเพลง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวรอเลยสายันขายใจ แล้วก็พี่ๆทางด้านนู้นขอเพลงแด่คนชื่อเจี๊ยบ
เด็กคนชื่อเจี๊ยบ
แล้วก็ด้านหลังเลยขอเพลงใหม่มาแรงแถแถแถ
แถแถแถ
แล้วก็ทางด้านนู้นขอเพลงยืนใจลอยคอยแฟน เดี๋ยวจัดไปเลยทีเดียว4เพลงรวด
เม็ดเล่เพลงอะไร
ยืนใจลอยคอยสายันแถดแถดอีเจี๊ยบ
ฮะ เจี๊ยบไม่ตายแล้วป่านนี้
เอาล่ะเอาล่ะมึงไม่ไป
นี่มึงเป็นอะไรนะ